นมัสการท่าน อาจารย์มหาชำนาญ เจ้าอาวาสวัดม่วงตารส และก็พระสงฆ์ ตัวแทนวัดต่างๆในพื้นที่ อำเภอเมืองมหาสารคามมีท่านเจ้าคณะตำบลโคกอ ดอนวานตลาดเขตหนึ่ง
เจ็ดสอง
เขตสองหนองปิง และก็ตัวแทนวัดศรีสวัสดิ์ วัดธัญญาวาสนะครับ ได้มารับ บริจาค โลงศพจากท่านอาจารย์พระมหาชำนาญพระครูอะไรนะโควิด โควิดสุตสาร ที่ได้ นำหีบศพมาเป็นตัวแทนของศรัทธาญาติโยม ได้นำหีบศพมาเป็นรอบที่สี่แล้ว เที่ยวละสามสิบเที่ยวละสามสิบห้าเที่ยวนี้พิเศษหน่อยสี่สิบใบ ได้มาบริจาคไว้เพื่อ สงเคราะห์ญาติโยมซึ่ง ได้ ทั้งหมด เป็น สี่สามสิบสี่สามสี่สี่สิบหกร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าใบทั้งหมดคิดเป็นเงินก็ หลายแสนเกือบล้าน ที่ท่านได้อนุเคราะห์สงเคราะห์แก่พี่น้องประชาชนผู้ตกยาก โดยเฉพาะช่วงโควิดระบาดที่มีประชาชนได้ล้มตายลงตลอดทั้ง ญาติโยมที่ลำบากไม่มีทรัพย์สินเงินทองพอที่จะ มีหีบโลงที่ ในนามของคณะสงฆ์อำเภอเมืองมหาสารคาม ซึ่งตัวกับผมเองอาตมาเองนั้นเป็นตัวแทนของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้มา รับ มอบหีบโลงเพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายในเขตอำเภอเมืองมหาสารคาม ดังนั้นก็ขอขอบพระคุณอนุโมทนาญาติโยม พี่น้องที่มีศรัทธาเลื่อมใสได้ในตัวของท่านอาจารย์พระครูโควิดสุตสารหรืออาจารย์พระมหาชำนาญ และก็ได้นำหีบศพมาบริจาคท่านก็นำมาบริจาคให้แก่ พระสงฆ์ในพื้นที่อำเภอเมืองเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติโยมดังนั้นก็ขอให้ญาติโยมได้สบายใจว่าสิ่งที่ญาติโยมได้บริจาคมานั้นถึงถึงมือคณะสงฆ์ และก็ถึงพี่น้องประชาชนจริงๆต้องขอขอบพระคุณ ขอตัวแทนท่านเจ้าคณะตำบล ตลาดเขตหนึ่งได้
เจ็ดสอง
เขตสองได้ขอบคุณ ท่านอาจารย์พระครู
อำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดสารคามก็ขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์พระครู โกวิทสุตสาร สุตสารที่ได้นำหีบ มาเพื่อสงเคราะห์ญาติโยมและคณะสงฆ์ฉะนั้นก็ผมขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
สารที่มี เมตตาเห็นความสำคัญในทางคณะสงฆ์ที่ได้นำหีบ ศพหีบบรรจุศพมาบริจาคให้จังหวัดมหาสารคาม มีความเป็นคุณพระอาจารย์มีความสำคัญในสารคามใน ขอ พระอาจารย์